ครับสวัสดีครับสำหรับผู้ที่ติดตาม ทั้งเพจ Facebook แล้วก็ช่อง YouTube ของ เป็ด CP Super ของเรานะครับ วันนี้ก็ถือโอกาสดีนะครับมาส่ง เป็ดสาวที่จักรินฟาร์ม นะครับที่อำเภอ บางแพจังหวัดราชบุรีนะครับจำนวน 1,200 ตัว นะครับก็จะเลี้ยงใน โรงเรือนเลี้ยงหมูเดิมนะครับเป็น เล้าหมูขุนนะครับ ก็จะแบ่งเป็นห้องละ200ตัวเท่าๆกันนะครับจำนวน6คอกนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องไข่นะครับ คือช่วงกลางวันแล้วก็ กินอาหารแล้วก็ <coughs> จะกั้นเลี้ยงบริเวณฝั่งนี้นะครับ พอตอนเย็นมาแล้วก็จะ ย้าย มา ห้องไข่นะครับ ก็จะเพื่อให้เป็นสัดเป็นส่วนนะครับแล้วก็ไข่ก็จะได้สะอาดด้วยนะครับ <coughs> โดยรางไข่เราก็จะใช้ไม้กั้นตรงนี้นะครับ ไม้กั้นแล้วก็เข้ามา น้องเป็ดก็จะเข้ามาไข่ในตรงนี้นะครับ ด้านนอกก็จะมีการคลุมด้วย มุ้งตะข่ายสีฟ้านะครับ เพื่อกันนก ที่อาจเป็นพาหะนำเชื้อโรคเข้ามาสู่ฝูงเป็ดนะครับ ก็จะมีข้างนอก1ตัวนะครับที่เห็นอยู่ไกลๆนะครับที่ มีอาการบาดเจ็บจากการขนส่งนะครับตัวนี้เราก็จะเคลม คืนเงินให้เต็มจำนวนนะครับตามมูลค่าของเป็ดสาวนะครับ ตอนนี้เป็ดอาจจะตื่นนิดหน่อยนะครับเพราะว่าเพิ่งเดินทางมาแล้วก็ ยังหิวอยู่นะครับเพราะตอนเช้าก่อน เดินทางเราจะงดอาหารนะครับเพื่อไม่ให้เกิด ความเครียดความร้อนนะครับจาก อาหารที่เพิ่งกินเข้าไป นะครับ ก็ผมอาจจะไม่ได้เข้าไปรบกวนด้านในนะครับเดี๋ยวน้องเป็ดจะตื่นมากกว่านี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับท่านที่ตามรับชม ช่อง เป็ดไข่ CP Super ของเรานะครับขอบคุณครับ